การเมืองนี่นะครับมันมีคำว่าไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวรเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงนะครับไม่ใช่เรื่องพูดเล่นกันนะครับแม้กระทั่งเราเห็นทะเลาะกันอยู่ในจอทีวีเราเห็นทะเลาะกันอยู่ตามหน้าสื่อต่างๆแต่หลังบ้านเนี่ยเขากอดคอกันกินกาแฟจิบกาแฟกินไข่ลวก กินสเต็กกินบ้านกินเมืองเขากินกันไปพร้อมๆกันเพราะผลประโยชน์มันแบ่งปันกันหมด เพียงแต่ว่าเราจะเห็นว่าบางคนเป็นฝ่ายรัฐบาลก็จะร่ำรวยอู้ฟู่มีบารมียศถาบรรดาศักดิ์คนห้อมล้อมแต่คนเป็นฝ่ายค้านหมาต้องเดินผ่าน หมายังเดินผ่านแต่ความจริงแล้วโดยบริบทของนักการเมืองคือผลประโยชน์ร่วมกันเพียงแต่ว่าถ้า100นี่นะครับรัฐบาลเนี่ยเอาไปเท่าไหร่ครับเอาไป97นะครับส่วนฝ่ายค้านก็เอาไป3 บาท97 บาทเป็นของรัฐบาลก็คุณ3 บาทคุณก็ไปแบ่งกัน นะครับใครจะได้ไปอะไรยังไงเท่าไหร่ก็สุดแท้แต่มันไม่มีเสีย ในทางการเมืองมีแต่ได้ ดังนั้นการที่บอกว่าการเมืองไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวรจึงเป็นเรื่องจริง สวัสดีครับพี่น้อง FC ทางช่องป๋าหนุ่ยทีวีช่องเขมรวันนี้และแสงแพมทีวีวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่าเรื่องเรื่องหนึ่งซึ่งผมมั่นใจว่าไม่มีช่องไหนที่จะพูดเรื่องนี้หรือรู้เรื่องนี้นะครับยังไม่มีและผมเชื่อว่าเรื่องที่ผมจะพูดต่อไปนี้อนาคตอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าหรืออาจจะนะครับหลังยุบสภาไปแล้วเนี่ยอาจจะเกิดปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นเพราะตอนนี้ มันมีการทำงานเป็นรูปร่างเห็นชัดเจนแล้ว แต่เฉพาะคนสายการเมืองที่คลุกอยู่วงในจริงๆสุดๆเท่านั้นเดินสายแล้วแล้ววันนี้ส้มเองก็ไม่รู้เรื่องอันนี้สิ่งที่จะมาบอกให้ฟังคือส้มไม่รู้ แต่กูรู้ ถามว่ามันเสียหายมากมายขนาดถึงต้องปิดบังกันหมดไหมไม่เสียหายครับเพราะว่าเป็นเรื่องทางการเมืองสักวันหนึ่งมันก็จะต้องถูกหยิบยกขึ้นมาใช้และเรื่องนี้นะครับผมจะเล่าต่อไปนี้ มันเป็นเรื่องที่ ถ้าพี่น้องสังเกตจับหูจับตาดูดีๆนะครับหลังจากที่การเมืองเนี่ยที่มีนายภูมิธรรมเป็นรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ย ทำงานเนี่ยไม่เข้าตาประชาชนอย่าว่าเข้าตาทหารเลย เอาว่าไม่เข้าตาประชาชนเลยแล้วพรรคเพื่อไทยเนี่ยทำงานเนี่ยนะครับดิ่งลงเหวตลอดไม่มีการพาชาติบ้านเมืองพุ่งทะยานขึ้นสู่เหมือนสมัยคุณทักษิณ นะครับแต่คุณทักษิณการนำพาประเทศพุ่งทะยานขึ้นสู่บนท้องฟ้านั้นเนี่ยหมายความว่าเราเสียอะไรไปอีกเยอะแยะซึ่งมันถูกกลบเกลื่อนกันเอาไว้อยู่ใต้พรมและเราไม่รู้เรื่องกัน การเมืองไม่ได้บอกเราทั้งหมดสื่อสารที่เห็นคือเขาต้องการให้เราเห็นภาพอย่างหนึ่งว่าเศรษฐกิจมันเดินหน้าได้เศรษฐกิจมันเดินดี GDP ดูดดีตัวสูงขึ้นคนมีกินมีใช้คนมีงานทำแต่ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงมันเกิดจาก งบประมาณที่สมัยลุงชวนหลีกภัยเนี่ยไปกู้ IMF มาแล้วคุณลุงชวนไม่ได้ใช้ ไอ้คำว่าไม่ได้ใช้เนี่ยหรือไม่กล้าใช้เนี่ยผมไม่รู้จะพูดแค่คำพูดยังไงแต่ว่าเงินที่ลุงชวนกู้ IMF เข้ามา2งวดเนี่ยไม่ใช้สักบาทเลย ก็เลยไม่เข้าใจว่าลุงชวนแกจะไปกู้ทำเพื่ออะไร แล้วก่อนหน้านั้นก่อนที่จะมีการยุบสภาลุงชวนเองพรรคประชาธิปัตย์เองก็เตรียมที่จะไปกู้รอบที่3ซึ่งหมายความว่า IMF ถ้ากู้รอบนี้เขาจะมาพร้อมๆกับนโยบายการเงินการคลังของเขาทั้งหมดนั่นหมายความว่าไงครับหมายความว่าประเทศไทยอาจจะต้องเสียเอกราชทางเศรษฐกิจเอกราชทางการเงินนั่นก็หมายความว่าเป็นการกินเมืองแบบที่เรียกว่าไม่ต้องยึดเมืองนะครับเนี่ยสงครามยุคใหม่มันเป็นแบบนี้ แต่ก็เดี๋ยวเดชะบุญนะครับ <coughs> เดี๋ยวเดชะบุญเลย ในยุคนั้นนะครับคุณเนวินชิดชอบนะครับมือปราบสปก 4-01 ตอนนั้นเขาเป็นฝ่ายค้าน นะครับผมไม่ทราบว่าแกอยู่พรรคไหนนะผมจำไม่ได้แล้ว นะครับแกก็มาอภิปรายเรื่องสปก 4-01 ซึ่งตอนนั้นคุณสุเทพเนี่ยตกเป็นจำเลยของสังคม ว่ามีการเอาที่ทางไปให้เอื้อประโยชน์ต่อพวกพ้อง <coughs> นะครับมันต้องทำให้คนเนี่ยไปติดคุกติดตารางกันอยู่เพียบเลยรวมถึงกระทั่งตัวคุณสุเทพเองก็ถูกตราหน้าว่าเป็นพวกเอาเพื่อนเอาฝูงกินโกงกินป่านะครับตอนนั้นก็โดนตำหนิอย่างนี้เลยนะครับและล่าสุดนี่นะครับคุณเนวินชิดชอบก็เลยเป็นผู้ที่อภิปรายปิดสรุปคือมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจทั้งหมด2วัน แล้ววันที่3ช่วงเช้าก่อนที่จะลงมตินะครับตัวแทนฝ่ายค้านจะต้องอภิปรายสรุปคุณเนวินอภิปรายถ้าคุณสุเทพเสื้อผ้าหลุดหมดตัวเลย คือขึ้นมายืนไม่ได้เลยขึ้นมายืนเห็นหมดทุกอย่างเลยจนกระทั่งก่อนจะลงมตินะครับท่านนายกรัฐมนตรีในสมัยนั้นก็คือคุณชวนหลีกภัยเนี่ย ก็ขอประกาศยุบสภาโดยไม่ต้องลงมติ คือยุบสภาหนีเลย คือถ้าเกิดสมมติว่ายังไงวันนั้นถ้าลงคะแนนน่ะคุณสุเทพตายคาสภาเละเทะชื่อเสียงประชาธิปัตย์เน่าเหม็นแน่นอนแต่ด้วยเวรกรรมที่ทำกันเอาไว้มันไม่เหม็นวันนั้นไงแต่มันมาเหม็นเอาวันนี้วันที่ประชาธิปัตย์ไม่มีใครเลือกแม้แต่คนเดียวที่กรุงเทพ2สมัยรวมถึงภูมิภาคอื่นๆประชาธิปัตย์ตกเกลี้ยงเลย น่าจะเหลืออยู่คน2คนในทางภาคอีสานถ้าจำไม่ผิดแต่กรุงเทพนะครับ2สมัยไม่มีใครเลือกประชาธิปัตย์จนแม้กระทั่งวันนี้ ในฐานเสียงของทางภาคใต้ประชาธิปัตย์ก็โดนหลายพรรคเข้าไปรุมกินโต๊ะอยู่ตรงนั้นมันเป็นการร่วมมือกันระหว่างพรรคการเมืองที่ไม่ใช่ประชาธิปัตย์ แล้วก็ไปหัวกันทางการเมืองจนกระทั่งชนะประชาธิปัตย์เพราะตอนนั้นประชาธิปัตย์ถูกโดดเดี่ยว มีบาดแผลเยอะ กรณีนี้ก็เช่นเดียวกัน วันนี้เกิดข้อพิพาทระหว่างไทยเขมรมีการหยิบยกปมประเด็น MOU 43 และ 44 เข้ามานะครับนักการเมืองไม่มีคนไหนเลยครับที่จะกล้าเลยฮะกล้าที่จะยกเลิกหรือหยิบประเด็นนี้ขึ้นไปพูดกันในสภาไม่มี ยังไม่เคยเห็น จนกระทั่งคุณอนุทินมาเป็นนายกรัฐมนตรีและมีการพูดถึง MOU 43 และ 44 ว่าจะมีการตั้งคณะกรรมาธิการเพื่อศึกษาพิจารณา MOU เหล่านี้รวมถึง TOR 46 ก็ยังไม่ได้พูดถึงด้วยแต่ไม่เป็นไรถ้าตัวใดตัวหนึ่งโดนมันจะพ่วงไปอีกตัวหนึ่งแล้วจะไปโดนอีกชุดหนึ่ง อันนี้ไม่มีปัญหาแต่คุณต้องเข้าใจว่าคุณอนุทินเนี่ย ทำงานอยู่บนพื้นฐานของการไปรับปากพรรคประชาชนว่า4 เดือนจะยุบสภาซึ่งผมเองในใจผมเองผมมองว่ายังไงก็เกิน ยังไงก็เกินนี่คือเหลี่ยมทางการเมือง คุณอนุทินยังจัดการอะไรบางอย่างไม่เสร็จไม่มีการยุบและจะมีการดึงเชงการแก้ไขรัฐธรรมนูญต่อไป โดยเฉพาะว่ามันมีอยู่เหตุปัจจัยหนึ่ง ซึ่งเป็นเหตุปัจจัยที่ มันไปขวางบางเรื่องบางราวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญเอาไว้ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องดีในยุคนี้ แต่ในยุคหน้าผมไม่มั่นใจแต่ในยุคนี้นะครับมันมีคนไปขวางเอาไว้อยู่ตอนหนึ่งเอาไว้ก่อน ซึ่งทำให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นไปด้วยความยากลำบาก อาจจะไม่เป็นไปตามเป้าประสงค์ของพรรคประชาชน แต่ก็นะครับสำหรับพรรคภูมิใจไทยแล้วก็พรรคร่วมแล้วเนี่ยเขาก็สบายๆเขาไม่ได้มีปัญหากับรัฐธรรมนูญ ยกเว้นพรรคประชาชนเท่านั้นที่มีปัญหาไปซะทุกเรื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ การที่พรรคประชาชนก้าวขึ้นมาสู่เวทีการเมืองนั้น นะครับ ด้วยข้อความที่ว่า เป็นพรรคเขากล่าวกันนะครับว่าเป็นพรรคที่ชอบพูดถึงมาตรา 112 มากที่สุด จนถูกขนานนามว่าพรรคล้มเจ้า คือความจริงแล้วไอ้คำคำนี้เราได้ยินก่อนที่จะมีพรรคก้าวไกลเกิดขึ้นมา หรือพรรคอนาคตใหม่เกิดขึ้นมา เราจะได้ยินคำนี้ไปติดหลังกับพรรคเพื่อไทยพรรค พลังประชาชน แล้วก็พรรคไทยรักไทย ช่วงไทยรักไทยเนี่ยช่วงต้นไม่มีอะไร แต่มาช่วงปลายๆเริ่มจะส่อแววเข้าลางว่า มีการพูดถึงกระแสล้มเจ้า มีคนไปเข้าใจว่าคุณทักษิณนะครับต้องการเปลี่ยนแปลงระบอบจากนะครับประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขก็จะไปเปลี่ยนแปลงเป็นระบบประธานาธิบดีหรือ president ตอนนั้นนะครับคุณชวลิตก็อยู่ในเหตุการณ์ใกล้ๆติดๆกันเลย แล้วก็กองทัพก็เริ่มออกมาหึ่มๆคือผมไม่เข้าใจความหมายที่คุณทักษิณพูด หรือคุณทักษิณอาจจะมีการผิดพลาดในการสื่อสารในเรื่องของคำพูด แต่พฤติการ ที่ทำให้คุณทักษิณแม่งซวยก็คือในสมัยคุณทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีสมัยที่สอง คนทั้งประเทศ หมายมั่นปั้นมือว่าคุณทักษิณจะอยู่ครบ 8 ปี ในสมัยที่2 4 ปีนี้ต้องอยู่ครบแน่นอน แต่ด้วยเผอิญคำพูดของคุณทักษิณที่ไปพูดคำว่า ถ้าพระองค์อยากจะให้ตนเองลาออกนั้นทำไมพระองค์ไม่มากระซิบที่ข้างหู ตรงคำพูดนี้แหละครับที่ทำให้คนไทยทั้งประเทศ เกิดความนะครับไม่สบายใจและกองทัพเองก็รู้สึกว่าไม่สบายใจ และมีการไปสื่อสารถึงเรื่องการเป็นประธานาธิบดี เลยทำให้กองทัพและประชาชนเข้าใจไปตรงนั้นว่าคุณทักษิณจะล้มระบอบกษัตริย์ ซึ่งเป็นที่เคารพเทิดทูนของประชาชนแล้วก็กองทัพ ก็เลยทำให้เกิดรัฐประหารเกิดขึ้น มีกินตุๆก็จะมีการทำรัฐประหาร คือการทำรัฐประหารเนี่ยนะครับมันไม่ใช่ว่าวันนี้พรุ่งนี้ทำได้เลยนะฮะมันจะต้องนอกจากจะดิวกันในกองทัพแล้วเนี่ยนะครับ ทหารจะต้องดิวกับคนนอกด้วยกับดิวกับนักการเมืองบางส่วนด้วย เพื่อที่จะไปเอาข้อมูลต่างๆจากฝ่ายการเมืองเข้ามาประกอบการทำรัฐประหาร แล้วก็เมื่อทำรัฐประหารเสร็จแล้วทหารยุคแรกๆเนี่ยทำรัฐประหารสำเร็จแต่ไปต่อข้างหน้าไม่เป็น แต่พอมาในยุคหลังๆเนี่ยจะมีนักการเมืองนอกวงการมีคนนอกวงการอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาช่วยทหารกระชับพื้นที่แล้วจัดตั้งรัฐบาล จากนั้นก็มีข่าวว่ามีการโกงกินกันอะไรกันทุกยุคทุกสมัย กองทัพก็เลยตกเป็นเหยื่อของคนที่ชอบคนที่ไม่ชอบการทำรัฐประหาร นะครับ ก็ถูกโจมตีกันไปก็โจมตีกันมาสุดท้ายประชาชนไม่ได้อะไร จนกระทั่งคำว่าล้มเจ้ามันติดตัวกับพรรคไทยรักไทย ติดตัวไปถึงพรรคพลังประชาชน ติดชะงักมาตลอดจนกระทั่งมาถึงเป็นพรรคเพื่อไทย ไอ้คำว่าล้มเจ้านี่ก็ยังติดตัวพรรคนี้อยู่ นะครับซึ่งเขาจะทำจริงไม่จริงเนี่ยไม่มีใครรู้ แต่คำพูดนี้มันเกิดขึ้นในวงการม็อบ ม็อบเหลืองม็อบแดงแล้วก็มาม็อบน้ำเงินสุดท้ายจบด้วยม็อบสลิ่ม นะครับไอ้คำว่าพรรคเพื่อไทยล้มมันเป็นพรรคล้มเจ้าเนี่ยเขาติดกันมาหลายสิบปีจนกระทั่งมาวันหนึ่งพรรคอนาคตใหม่เกิดขึ้นมาพร้อมๆกับวาทกรรมว่าต้องตรวจสอบสถาบันกษัตริย์การใช้งบประมาณ จากนั้นมาเด็กๆรุ่นใหม่มันไม่เข้าใจในประเด็นการสื่อสารของพรรคอนาคตใหม่ มันก็เข้าใจว่าเฮ้ยไอ้พรรคนี้มันทำดีว่ะมันตรวจสอบถึงกษัตริย์เลยเฮ้ยมันใช้ได้ว่ามันแจ๋วว่าเฮ้ยมึงแน่นอนว่ามึงไม่มีใครกล้าทำแต่มึงกล้าทำแล้วหลายคนต่อหลายคนที่ไปฟังแล้วเข้าใจผมไม่อยากกล่าวหาว่าพรรคประชาชนเป็นพรรคที่ไปยุให้เด็กๆมันเชื่อแต่ผมมองว่าการสื่อสารของพรรคประชาชนนั้นมีปัญหาหรือไม่ ผมกำลังตั้งข้อสังเกตตรงนี้แล้วก็ทำให้เยาวชนทั้งหลายเนี่ยไปเชื่อว่าเฮ้ยสถาบันกษัตริย์กลายเป็นปัญหาซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้มีปัญหาแต่คนที่พูดคือคนที่มีปัญหากับสถาบัน จากนั้นมาเขาก็จะพยายามเล่นเรื่องนี้มาตลอดคนก็ไปติดคุกติดตารางตลอดถึงกระทั่งมีการสร้างวาทกรรมว่าพรรคส้มนิยมคนปีนรั้วปีนวัง มันเป็นคำพูดที่เขาพูดกันเลื่อนลอยนะครับในวงการของคนการเมืองซึ่งตรงนี้ผมก็ไม่ได้ไปยืนยันว่าพรรคส้มเนี่ยหรือพรรคอนาคตใหม่ตอนนั้นนะเขามีเจตนารมณ์อย่างนี้หรือไม่แต่ที่ผ่านมาการจัดกิจกรรมต่างๆเราก็เห็นอยู่ว่าเขาดำเนินกิจกรรมทางการเมืองไปในทิศทางไหน มีการแสดงสัญลักษณ์มีการแสดงอุดมการณ์นะครับมีการพูดไปพาดพิงถึงกองทัพว่าจะมีการตรวจสอบทำนู่นนี่นั่น ทีนี้มันเลยจากสถาบันกษัตริย์ไปถึงกองทัพ ความคาดหวังของคนรุ่นใหม่เขามองว่าตรงนี้คือเรื่องดีเป็นเรื่องที่คือการตรวจสอบเนี่ยเป็นเรื่องที่ถูกต้อง นะครับแต่กฎหมายเขาได้เว้นวรรคเอาไว้ว่าเฉพาะของในส่วนพระมหากษัตริย์นั้นนะครับไม่สามารถที่จะไปแตะต้องได้เนื่องจากว่าพระองค์ทรงอยู่เหนือการเมือง พระองค์ทรงไม่ได้ยุ่งเกี่ยวการเมือง เราพวกนักการเมืองเป็นคนไปดันกษัตริย์ให้พ้นการเมืองแล้วก็เอาไปไว้ให้เป็นสิ่งที่ประชาชนและก็คนทั่วไปทั้งประเทศต้องยืนนะครับสักการะเคารพนะครับดังนั้นกษัตริย์สถาบันกษัตริย์จึงไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเมืองแต่มีคนบางกลุ่มพยายามไปโยงเอาสถาบันมาเกี่ยวข้องกับการเมืองจนกระทั่งเกิดการดำเนินคดี มีหลายคนต้องหนีออกไปต่างประเทศมีหลายคนต้องไปติดคุกติดตารางและมีคนบางคนต้องไปติดคุกแล้วตายในคุกซึ่งเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง เสียชีวิตในขณะตัวเองถูกจองจำไว้ในเรือนจำแล้วก็มาป่วยต้องหามส่งโรงพยาบาลสุดท้ายระหว่างทางเสียชีวิต คนพวกนี้ล้วนแล้วแต่ถูกจับยัดชุดความคิดชุดความเชื่อว่าสถาบันทหารก็ดีสถาบันกษัตริย์ก็ดีเป็นปรปักษ์ นะครับซึ่งจริงๆแล้วไม่ได้เกี่ยวข้องสถาบันทหารเขาก็ไม่ได้เกี่ยวข้องสถาบันกษัตริย์ยิ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกันใหญ่เลยแต่กูกับกลุ่มถูกกลุ่มการเมืองบางกลุ่ม เอามาโยงกันเอามาพันกันให้มั่วไปหมดเลยจนกระทั่งวันนี้ก็แก้ไขอะไรไม่ได้ พอแก้ไขอะไรไม่ได้ก็จะพยายามที่จะไปนะครับแก้ไขรัฐธรรมนูญ ไปตอนอำนาจพิเศษทิ้งไปก็คือไปมองว่าหน่วยงานนี้เป็นองค์กรพิเศษเป็นองค์กรที่มีอำนาจล้นฟ้าล้นแผ่นดินไล่ยุบพรรคไล่ยุบนายกไล่คือพูดง่ายๆว่า จะต้องการตัดตอนไอ้องค์กรเหล่านี้ให้พ้นจากประเทศไทยไป ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ท่านจะทำได้ นะครับท่านมีสิทธิ์ที่จะทำได้แต่ทุกครั้งที่ท่านจะทำท่านก็ถูกตอนเหมือนกัน และแม้กระทั่งล่าสุดตอนนี้เองท่านก็ยังโดนตอนอยู่ในเรื่องสสร ท่านทำอะไรก็ไม่ได้หรอกครับถ้าวันนี้ ท่านไม่ปูพื้นฐานความถูกต้อง ท่านไม่ชูเรื่องปากท้อง แล้วท่านไปมุ่งสู่ข้างบนเลยเนี่ยท่านทำอะไรไม่ได้แน่นอน และผมเชื่อว่าวันนี้อาการออกแล้ว ยิ่งโดยเฉพาะเรากับเขมรมีปัญหากัน นะครับมันก็จะมีพรรคการเมืองบางพรรค นะครับพยายามที่จะไปเอ็นดูปูเสือคนเขมรพยายามที่จะไปเอ็นดูปูเสือพวกพม่า โดยที่ไม่แคร์เลยว่าประเทศไทยจะโดนอะไรจะเป็นอะไรเอะอะก็ต้องอะไรครับเอะอะเราต้องฟังNGO เราต้องฟังและ UN เราต้องฟัง Amnesty เราต้องฟังหาเหวอะไรแม่งเต็มไปหมดแล้วเราต้องปฏิบัติตามจนกระทั่งประเทศชาติเกิดความเสียหายนักเรียนจะเรียนหนังสือก็ไม่มีเงินจะเรียนดีเด็กเขมรอายุ13ขวบหลบหนีเข้าเมืองมาก็จะพาไปเรียนหนังสือแต่เด็กไทยเป็นไงเข้าไม่ถึงโอกาสการศึกษา นะครับเข้าไม่ถึง แล้วทุกวันนี้ก็ยังเข้าไม่ถึงแล้วการเมืองวันนี้เน้นหนักไปที่ทางเห็นใจเขมร อำนาจทางการเมืองไม่ได้ถูกใช้ปกป้องประเทศอย่างจริงจังแต่ถูกใช้เอาไปเพื่อปกป้องเขมรทุกคนเห็นหมดแม้กระทั่งมีสสบางคนออกมาบอกว่าแผ่นดินมันไม่สำคัญเท่ากับปากท้อง นี่ยิ่งทำให้เชื่อได้ว่านักการเมืองบางคนพรรคการเมืองบางพวก กำลังที่จะทำลายแผ่นดินกำลังที่จะยกแผ่นดินให้กับคนอื่นไปโดยทั้งรวมถึงนักการเมืองในอดีตนะครับที่เขียน MOU ต่างๆนี่ทำให้ไทยเสียเปรียบ มันเกิดปรากฏการณ์หนึ่งขึ้นมาคุณสังเกตดีๆเลยครับ ว่าทำไมวันนี้ทหารเนี่ย ถึงออกมาโชว์โรดแมพตามจอทีวีต่างๆตามรายการต่างๆคุณไปดูเอาสิครับและนับวันนับวันยิ่งมีมากขึ้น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 ทุกวัน ปกติทหารจะไม่ออกมาพูดอะไรหรือออกมาแสดงวิสัยทัศน์หรือแสดงโรดแมพ นะเกี่ยวกับเรื่องของกองทัพและก็ของประเทศชาติส่วนใหญ่แล้วกองทัพก็จะโยนไปที่การเมืองหมดการเมืองก็จะเป็นหน้าที่ต่อเพราะการเมืองเป็นผู้กำหนดนโยบายประเทศ แต่วันนี้เราจะเห็นได้ว่าทหารไม่ว่าจะเป็น แม่ทัพภาคที่2ไม่ว่าจะเป็นเสเบิร์ดไม่ว่าจะเป็นคนนั้นคนนี้เสทบโฆษกทบโฆษกทหารเสทหารต่างคนต่างรวมกันออกมาพูดไปในทิศทางเดียวกันและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับมีผู้หลักผู้ใหญ่ในกองทัพก็ออกมาบอกการเมืองไม่สนวันนี้เป็นเรื่องของกองทัพ ในเมื่อการเมืองที่ผ่านมาไม่ทำอะไรเลยในเมื่อการเมืองที่ผ่านมาทำให้ประเทศชาติบอบช้ำวันนี้เราในฐานะทหารอาชีพเราต้องมีหน้าที่ปกป้องแผ่นดิน แล้วทหารก็เริ่มทำงาน แล้วมันมีอีกข่าวหนึ่ง ก่อนที่จะมีประเด็นตรงนี้ เคยมีคนหลายคนเคยมาถามผมว่าป๋า รู้จักมิสเตอร์กอไก่ไหมมิสเตอร์กอไก่เนี่ยเขาเล่นการเมืองไหมผมบอกว่าถ้ามิสเตอร์กอไก่เนี่ยนะครับเขาเล่นแน่ วันนี้ที่เขาทำเนี่ย ทุกคนรู้จักเขาหมดแล้ว ทุกคนเห็นเขาหมดแล้ว เขาทำและประชาชนได้ประโยชน์ ผมไม่อยากให้พี่น้องไปคิดถึงอย่างอื่นผมอยากจะให้มองว่าเขาทำและประชาชนได้ประโยชน์ผมไม่สนแหล่งที่มาของเงินว่าเขาจะได้เงินจากใครมา อะไรยังไงแต่เขาเอาเงินมาแล้วเขาเอามาช่วยเหลือประชาชนไปช่วยอยู่เป็นร้อยร้อยเคส มิสเตอร์กอไก่เนี่ย และสุดท้าย ผู้ที่อยู่เบื้องหลังมิสเตอร์กอไก่ ก็จะเป็นผู้ที่จัดการตั้งพรรคการเมือง แล้วพรรคนี้ ผมบอกให้เลยครับเป็นพรรคสายแข็งแล้วแข็งมาก แล้วพรรคนี้นะครับนอกจากจะเป็นพรรคสายแข็งแล้วยังเป็นพรรคสายเขียวด้วยแล้วหนึ่งในจำนวนนั้น จะมีอดีตข้าราชการกองทัพในบางคนเร็วๆนี้เดี๋ยวคุณจะรู้เลยว่าเป็นใคร มีอดีตข้าราชการกองทัพบางคน ซึ่งเพิ่งปลดเกษียณอายุราชการเดี๋ยวก็จะเข้ามาอยู่พรรคการเมืองนี้ แล้วเข้ามาทำหน้าที่ในกลาโหมแล้วผมบอกเลยงานนี้สนุก เขมรจุกตูตายแน่ คุณเชื่อผมได้เลยแล้วเมื่อพรรคนี้ก่อกำเนิดเกิดมา มันจะเป็นตัวตัดคะแนนของพรรคส้ม ตัวตัดเลยครับตัดเห็นๆเลยครับผมบอกให้เลยครับอย่างส้มเนี่ยอีสานเคยกวาดอยู่ที่ประมาณ60ที่นั่ง70ประมาณ60ที่นั่ง3 ถึง 60ที่นั่งถ้าพรรคนี้เกิดขึ้นมาผมบอกให้เลยครับ ส้มเกือบเกลี้ยงในทางอีสานส้มจะเหลืออย่างเดียวในกรุงเทพและถ้าเดินเกมไม่ดีกรุงเทพส้มก็จะไม่เหลือ เพราะพรรคการเมืองใหม่นี้จะเป็นพรรคที่มาเก็บกวาดส้ม พี่น้องรู้ไหมครับว่ามิสเตอร์กอไก่เป็นใครมันจะมี2มิสเตอร์ที่เป็นกอไก่ทั้งคู่แล้วจะมาอยู่พรรคการเมืองเดียวกันเร็วๆนี้ แล้ว2คนนี้จะแบ่งหน้าที่กันไปทำ คนหนึ่งไปอยู่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในกลาโหมอีกคนหนึ่งเป็นหัวหมู่ทะลวงฟันและอาจจะมีอะไรครับอาจจะมีตำแหน่งในสภาผู้แทนราษฎรเป็นเลยครับเป็นประธานกรรมาธิการ และปีถัดไปอาจจะได้ปรับครม.และอาจจะได้ขึ้นเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีช่วยมิสเตอร์กอไก่มีคนหนึ่งอายุน้อยชอบช่วยเหลือคนแต่มิสเตอร์กอไก่อีกคนหนึ่ง เป็นอดีตขุนนางใหญ่แล้วเพิ่งจะปลดเกษียณ ส่วนชื่อพรรคการเมืองอะไรนั้นผมขออุบไว้ก่อนเดี๋ยววันใกล้ๆผมรู้ตัวว่าเขาจะเริ่มเปิด ผมก็จะเปิดชื่อพรรคมาให้ฟังเพราะตอนนี้ผมยังเปิดไม่ได้อันนี้ไม่มีช่องไหนพูดแล้วนะครับ ผมย้ำนะครับไม่มีช่องไหนพูดผมพูดคนแรก ผมขอประกาศไว้ตรงนี้เลยเขาทำพรรคการเมืองแน่เขาเก็บส้มแน่ๆส้มยังอ่อนกับทางการเมือง ถึงแม้ว่าส้มวันนี้เขาจะปฏิเสธแล้วนะครับเขาไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับสถาบัน เขาไม่เอาแล้วเขาปฏิเสธแล้วนะครับว่าเขาไม่ได้ยุ่งกับกองทัพตอนนี้เขาสนใจเรื่องมุ่งมั่นในการยกระดับให้กองทัพ มีการพัฒนามากขึ้น นะครับตรงนี้ก็ว่ากันไป แต่มีหัวหน้าพรรคบางพรรคเขาบอกว่าเรากับกองทัพไม่ได้เป็นศัตรูคู่อาฆาตกันเขาประกาศแล้ว แต่ในทางปฏิบัติคุณดูเอาเองก็แล้วกันเหมือนกับเขมรนะรับปากกับเราเสร็จปุ๊บพอมันกลับไปประเทศมันได้มันก็ไปทำอีกอย่างหนึ่งฉะนั้นวันนี้พรรคการเมืองนี้ที่จะตั้งอยู่นี้เขาไม่ได้ตั้งเป็นพรรคการเมืองเฉพาะกิจแต่เขาตั้งเพื่อสร้างความแข็งแรงให้กับองค์กรของเขาและก็สร้างเพื่อให้ประเทศไทยมีความมั่นคงมากขึ้นเราจะเห็นกำแพงแรกที่ถูกสร้างขึ้นถ้ามีพรรคการเมืองนี้ เราจะเห็นกำแพงถูกสร้างทันทีแต่ในระหว่างนี้อย่าไปคาดหวังครับกำแพงไม่มีสร้างผมฟันธงว่ารัฐบาลอนุทินอยู่ก็ไม่สร้างกำแพง สำหรับคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยถ้าพี่น้องชอบใจสงสัยยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาแสดงความเห็นเข้ามานะครับว่ามิสเตอร์กอไก่กอไก่สองคนนี้เป็นใครอะไรไงแต่อย่าไปเดาซีซัวนะเพราะเดี๋ยวคนอื่นเขาจะรู้ <laughs> ถ้าท่านใดต้องการสนับสนุนรายการก็มี QR code และมีปุ่มขอบคุณที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลำลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ